สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคน มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปสิมาสุย เฮ็ดกินเมี่ยงปลากระป๋องพี่น้อง ปลาทูน่า ขนมเส้น แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรยายบลเอง น้ำจิ้มใส่หยังใส่ ใส่ กระเทียมใส่พริกใส่ ถั่ว รสน้ำตาล น้ำปลามะนาว แล้วก็จะมากินกับ ปลาอันเนี้ยพี่น้องเนี่ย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  ปลากระป๋องทูน่าในน้ำมันเนี่ย ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ลองเบิ่งเด้อนี่เด้อแซ่บ อือหือ นี่พี่น้องเมียง เมี่ยงปลาทูน่า ในน้ำมัน อืม ผักสลัดกินมาจากสวน บ่ายสามโมงแลง บ่ายสามโมงที่ sweden บ้านเฮาก็สิประมาณ ทุ่มหนึ่ง มาเด้อโฮมแลงมันยายบุญเด้อบัด อันน้ำจิ้มนี่เฮาสิมัก เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสก็จัดเอา อืมพี่น้อง เรื่องมาสะระแหน่ขึ้นมา พอแย่รถไปส่ง เอาอัน รถ เคี่ยนขยะไปส่ง บริษัทแล้วก็ไปเอารถเจ้าของขึ้นมา อืม นอนตาตุบตาบวมมาพี่น้อง กวนแย้มไว้ กวนแย้มราสเบอร์รี่ไว้ยังบ่ทันได้กินบ่ทันได้กรอกอยู่ ทันได้กรอกกระปุกไว้อยู่ ไปเก็บมาใหม่ เก็บมาใหม่ได้แปดขีดเกือบกิโล เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ให้มันได้หลายๆเทื่อละหม้อเฮ็ดเทื่อละสองโลครึ่งพี่น้อง นี่ผลเฮ็ดคลิประบาย เรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องลูกเรื่องเต้า พี่น้องขนาดที่บน ปิดคอมเมนต์ในคลิปนั้น คลิปอื่น ก็ยัง ผู้คนที่คนที่อยากเว้าเนาะคนที่อยากแนะนำคนที่อยากนั่นก็ก็ยังเข้ามาเม่นอยู่คลิปอื่นก็มีเด้ บัดนี้มีเม่นหนึ่งว่า อุตส่าห์ อุตส่าห์เข้ามาให้กำลังใจมาเตือน ผัดมาเว้าแบบนี้ ก็บ่รู้กันว่าแล้วแล้วเตือนอีหยังเนาะ หันมาเว้าแบบนี้ บ่ได้ว่าติดตามเด้อว่าซั่นบ่ได้ว่าติดตามเด้อ อยู่บ่อยู่มันเด้งขึ้นมาก็เลยกดเข้ามาเบิ่ง เราอันให้กำลังใจเรามาเม่นแบบนี้คือสิว่าเจ้าของคักเนาะยายอันนี้ว่านะว่าให้ยายบุญ คนมาเม่นจะใต้ ใต้คอมเมนต์ยาย นี่ยังดอกที่แล้วว่า คอมเมนต์บอกว่า ถ้าได้แต่งงานแล้ว ก็มาอยู่นี่ถาวรโลด ยายบุญก็เลยว่า แต่งบ่แต่ง ก็อยู่ได้คันอยากอยู่ยายบุญก็เลยพิมพ์ซ้ำนี้ บัดนี้ มันสิมีอีกเม่นหนึ่งอ่ะมาต่อ บ่แม่นบ่แม่นยายที่เราเม่นบอกว่าคันแต่งคันแต่งงานใดก็มาอยู่ถาวรโลดน่ะบ่แม่นยายนี่คนละซื่ออยู่ ไม่เม่นอยู่ข้างล่างหั่นล่ะ แต่ว่าสิไปเม่นไว้คลิปใดก็บ่รู้ บัดนี้มาว่า ว่ายายบลว่า อันอุตส่าห์เข้ามาให้กำลังใจ คือมาตอบแบบนี้ บ่ได้ว่าติดตามจักเที่ยเด้มันเด้งมาก็เลยกดเข้ามาเบิ่งซื่อๆคือสิว่าเจ้าของคักเนาะพะนะ อันที่ยายบลว่า แต่งบ่แต่งก็อยู่ได้น่ะ เพราะว่าหมู่ยายบลอยู่ เขาบ่ได้แต่ง เขาก็อยู่ได้เขาอยู่ฮอดสิบปีเขาหัวก็มาแต่งงานปีนี้ อืม เขาก็อยู่ได้ คันสิอยู่น่ะคันใจสิอยู่น่ะนะ ยายบลก็เว้าเหตุผลให้ฟังหลายเทื่อแล้ว เว้าจนปากสิสีกไปอยู่หูแล้ว ว่าเป็นหยังยายบลคือยัง บ่อยู่ นำพ่อใหญ่ตลอด ยายบลก็ลองลองเบิ่งจากขยับจากสามเดือนมาเป็นหกเดือนจากหกเดือนก็จังค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าร่างกายยายบลน่ะมันบ่มันทนหนาวบ่ได้ อันนี้คือประเด็นหนึ่ง ที่ยายบลไม่อยากทน ทรมานเจ้าของ สองยายบลก็ยังบ่พร้อม ยังปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างทางบ้านยังบ่ได้ ไปไปมามา หกเดือนไปหกเดือนมานี่ก็ถือว่าโอเค มันดีซ้ำใดแล้วที่พ่อใหญ่เรา มีกำลัง support ให้เฮาไปไปมามา ผู้ลางคนมาอยู่ แต่งงานแล้ว สี่ปีห้าปีก็บ่ได้กลับบ้านทีหนึ่งเด้อบ่มีเงิน มาอยู่เมืองนอกก็บ่แม่นว่าเขาเจ้าสิรวยสุคนเด้ ฝรั่งก็ได้ ถามมาเป็นหยังผัวเมียคือบ่อยู่นำกันคือบ่อยู่ตลอด ก็อยากอยู่ตลอดอยู่พี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ถึงเวลา มันยังบ่ลงโต เจ้าบนก็ขยับขยับ ขยับขึ้นเรื่อย จากสามก็เป็นหก จะต่อไปอ่ะ มาหกเดือนจักสองสามเทื่อก็อาจจะหยุด ก็อาจจะแบบอยู่โดนก็นี่ เป็นแปดเดือนเก้าเดือนหรือเท่าใดก็ได้อย่างสี่นะ แล้วขอวีซ่า หกเดือนปีหนึ่งเขาให้สองปีเฮาก็บ่อยู่ก็ได้มันก็บ่เป็นนี้หยัง คนเฮาอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันมีเหตุและผลแต่ละคนบ่คือกัน ที่ยายบลปิดคอมเมนต์บ่แม่นหยังเด้พี่น้องเรื่องปัญหาครอบครัวน่ะ ยายบลบ่อยากรับบ่อยากรับรู้บ่อยากรับฟังคำแนะนำ แนะนำน่ะแนะนำได้อยู่แต่ว่า สิ่งบางสิ่ง อย่างบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เฮ็ดนำที่เพิ่นแนะนำบ่ได้ เพิ่นแนะ <coughs> เพิ่นแนะนำเฮาได้พี่น้อง เพิ่นแนะนำเฮาได้เพราะว่าเหตุการณ์มันบ่ได้เกิดกับเพิ่น ถ้าเพิ่นเป็นเฮา เพิ่นก็สิบ่รู้คือกันล่ะว่าเพิ่นสิเฮ็ดใจได้ส่ำใดแต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นผ่านมาแล้วก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นเก่งเนาะ ยายบลบ่อยาก บ่อยากรับรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเฮ็ดให้ปวดหัว ผู้นั้นบอกให้เฮ็ดจังซี่ผู้นี้บอกให้เฮ็ดจังซั่น ผู้นั้นแต่จังซี่แม่ยายผู้นี้จังซี่แม่ยายจะต้องปล่อยวางจะต้องตัดขาดจะต้องจังซี่ ยายบลปิดคอมเมนต์เพราะว่าด้วยหยัง ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิของเฮาพอที่จะตัดสินใจเอง อ่า ยายบลเฮ็ด ยายบลเฮ็ดอยู่สิ่งที่หมู่เจ้าแนะนำมายายบลเฮ็ด เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ แต่อันใดบอกว่า ตัดขาดไปเลยบ่ต้องดูดำดูดี คนเฮามีเลือดมีเนื้อ พี่น้อง มันก็สิค่อยเป็นค่อยไปยายบลก็ว่าแต่ว่าปัญหาของยายบลเนี่ยมัน มันเป็นมาตั้งแต่ผัด แต่ผัดลูก ครอบครัวยายบลเป็นจังซี่ล่ะ แต่ยายบลก็สู้ฟันฝ่ามาจนปานนี้ล่ะ ยามมีปัญหายายบลก็เว้า ยามมีความสุขยายบลก็เว้า อีกแง่มุมหนึ่งมันก็มีความสุข สุขพอหยังสุขพอยายบลก็มีพ่อใหญ่มีชีวิตอีกอย่างหนึ่ง หันไปกับครอบครัวก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เหมือนเหรียญมันมีสองด้านนะพี่น้อง ทุกสิ่งอย่าง มีสอง เป็นของคู่กัน เจ้าเจียวแต่ความสุขอย่างเดียวก็เป็นไปบ่ได้ แล้วเจ้าสิมีแต่ทุกข์อย่างเดียวก็เป็นไปบ่ได้ บางคนคันแขวเด้ คันแขว แล้วบนหู อยากเว้าอยากบอก อยากแนะนำ แนะนำบ่ได้บ่ให้คนบ่ให้คนอื่นออกความคิดเห็นบ่ให้คนอื่นเม่นบ่ให้คนอื่นอันนั้นมาเว้าหาสแต็กหยัง ยายบนเว้าเพราะว่ายายบนอยากระบายซื่อๆระบายในพื้นที่เจ้าของนี่ล่ะ บอกไปแล้วหมู่เจ้าแนะนำมาแล้ว สิ่งที่หมู่เจ้าแนะนำอ่ะบางอย่างอ่ะยายบนเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่หาแต่บอกยายบนก็ฮู้ แต่ว่าบางอย่างที่มันเกินไปที่แนะนำมายายบนก็เฮ็ดนำบ่ได้ อืมเฮ็ดนำบ่ได้ จังไดก็ลูกจังไดก็พ่อจังไดก็บ้านเจ้าของครอบครัวเจ้าของ บางคนก็เม่น เม่นด้วยความสะใจก็มี บางคนก็บางคนก็เม่นแบบเน็บแนบเน็บแนมก็มียายบนก็รู้ ยายบนยายบนก็เลยบ่บ่เปิดฟิวเจอร์ให้ แสดงความคิดเห็นเลยเอาเป็นว่ายายบนระบายอย่างเดียว ระบายในพื้นที่เฮานี่แหละ ผู้ใดอยากฟัง ปัญหานำก็ฟังผู้ใดมีปัญหานำแบบยายบนนี่ก็ฟัง ผู้ใดรำคาญบ่อยากฟัง อยากฟังเรื่อง มันบันเทิงเจริญใจ มีสาระมีความบันเทิงม่วนเฮฮาปาร์ตี้ก็ไปช่อง ปุ่นหมอลำ ไปช่องหมอลำอยากได้ความบันเทิงอยากได้ความม่วน ผู้ใดอยากได้ สาระก็ไปหาช่องที่เขาสอนนั่นนั่นนี่ยายบนบอกตลอดล่ะพี่น้อง ยูทูบมีหลายมีหลายร้อยล้านช่อง สามารถเลือกเบิ่งได้ บ่จำเป็นจะว่า กูบ่ได้ว่าสิเบิ่งมึงได้ล่ะมึงเด้งขึ้นมาอีกเด้งขึ้นมาก็เลื่อนหนีติ ก็มาเบิ่งแล้วคันแขวหรอบ่ได้ว่าสิเบิ่งจักเที่ยเด้ มันเด้งขึ้นมาเอง เด้งขึ้นมาเองกดเข้ามาเบิ่งแล้ว มีหนำซ้ำมาเม่นพร้อมหั่นน่ะ เม่นมาเฮาตอบไปเพราะว่าเฮา เว้าบ่ดีเพิ่นว่าอีกล่ะ ยายบลฮู้อยู่พี่น้อง ปัญหาของไผกับผู้นั้นน่ะแก้ ครอบครัวไผกับผู้นั้นล่ะแก้ ให้คนอื่นไปแก้ให้มันแก้บ่ได้ดอก ยายบลรู้อยู่แต่ยายบลหั้งอยาก มาเว้าระบายซื่อๆดอก บ่ได้สร้างความเดือดร้อนอิหยังให้ผู้ใดดอก สร้างความรำคาญกับเลื่อนผ่านแค่นั้นล่ะ บางคนก็ถามบางคนก็ ขนาดว่ามันอยู่ในคลิปนั่น ว่ามันลูกยายติดการพนันออนไลน์ตี เพิ่นก็อยากรู้นั่นแหละ ว่าแม่นเขาอันนั้นอันนี้ตี ยายต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อ ยายบนก็เฮ็ดพี่น้อง ติดมันก็สิติดอยู่แหล้วบ่ติดมันสิเอาไปใส่เบิดเงินแต่ละมื้อแต่ละมื้อ มันสิมีแนวเล่นมันก็สิมีแนวใส่ของมันตัวใส่เงินเกินโตไหม แต่มันบ่บอกเฮาซื่อๆ เจ้าถามข่อยข่อยถามมันมันก็บ่บอก คือสิว่าเจ้าของคักเนาะยายนี่ อืม ตายกินไปกินน้ำ สิบกว่านาทีถึงยี่สิบนาทีเอาล่ะพี่น้องพอ น้ำใดอยากจังสิกินอีก อืมหามันเมียนก็มันพี่น้องเอาละเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า